พี่เชนน่ะ
อ่า นี่คือ อ่า มันคือบิงซู
ว้าว
นมปัง มันคือก้อนน้ำแข็ง มันคือ frozen มันคือ ภูเขาน้ำแข็งที่มีสีชมพู มันคือภูเขาน้ำแข็งที่มี อ่า น้ำข้นหวาน แล้วมันก็ อืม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 มันก็อร่อย มันคือภูเขาน้ำแข็งที่อร่อยมาก
ภูเขาน้ำแข็งไททานิก
ๆ นี่คือภูเขาน้ำแข็งที่ชนเรือไททานิกลำแรกของโลก อ่ากำลังลอยลงมาอยู่
ฝีมือ ท่านแม่
ใช่แล้ว
ชิมดูสิคะ <laughs> เหมือนกินมะนาวเลย <laughs> อันนี้ไม่ได้ใส่มะนาว
เข้าทรงนะ เข้าทรงภูเขาน้ำแข็งเลย
<laughs>
<laughs>